อะไรที่ตกใจอีกไหมที่ที่เขาให้เรามา
จริงๆเกือบทุกอย่าง
รถมีไหมรถมีไหม
รถไม่มีครับ
อืม
เงินนะเนาะ
เงินส่วนมากเงินใช่ครับเงินก็จะเป็นวันเกิด
เป็นพวงมาลัยเหมือนลิเกไหม
เป็นทั้งพวงมาลัยเป็นทั้ง
เขาเป็นตั้งอย่างนี้เลย
backdrop แล้วก็เงินเย็บเย็บแล้วก็ทำเงินเป็นรูปปราสาทอะไรเงี้ยเป็นเมืองเงินอะไรเงี้ย
นับไหมว่า
เหมือน
วันเกิดสูงสุดที่เราเคยได้เงินสด
สูงสุดก็ก็เจ็ดหลักอยู่ครับ
เป็นล้านร้องเพี้ยน
อืม
เคยคิดจะเลิกร้องเพลงเพราะว่ากลายเป็นนักร้องเสียงเพี้ยน
อ๋อจริงเหรอเนี่ย
เสียงลง
คุณเสียงดีจะตาย
เพี้ยนเพี้ยนเพี้ยนครับคือคือแรกๆเลยแรกๆที่ผมเข้ามา
เออ
ตอนนั้นก็รู้จักปายแต่ว่าปายเขาเป็นพนักงานเนาะผมก็เป็นนักร้องฝึกหัดผมก็ไปขึ้นร้องกับไปร้องเปิดให้กับนักร้องที่ดังๆในค่ายนั่นแหละอะไรเงี้ย เพี้ยนไปทั้งเพลงเลย
ร้องเพลง
เพราะเราไม่ได้เรียนร้องเพลง
เออ
มันตื่นเต้นครับ มันตื่นเต้นคือมันประหม่าตัวเองตื่นเต้นขึ้นถูกไม่ว่าอะไรเงี้ย
อืม
แสดงว่ามันขึ้นผิดพอมันขึ้นผิดมันก็เลย
ไปเลย
ไปทั้งเพลง
แล้วเรายังไม่เก่งที่จะกลับมาให้มันเป็นเหมือนเดิมได้อะไรเงี้ยเราก็ร้องคีย์นั้นยาวปี๊ดยาวแล้วสูงเลยนะก็ดัน <laughs> ดันยาวๆ
พยายามดันไปให้สุด
ผมผมจำหน้า เอฟ ซี ได้ เอฟ ซี นั่งอยู่เงี้ย ลุกขึ้นมาแล้วพอร้องขึ้นคำหนึ่ง
อะไรวะเนี่ย ใช่ปะวะในใจคงคิดอ่ะ
ผมก็
อย่าบอกนะว่า
ทีแรกผมไม่รู้
เออ
ผมก็นึกว่าเขา
เขาอึ้งเขาอึ้ง เออ
เฮ้ยลืมรูดซิปหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยเออทีนี้ร้องไปเรื่อยๆนักดนตรีแม่งมองกันให้นักดนตรี เอาดิเอาดิเอาดิช่วยเขาหน่อยช่วยเขาหน่อยอะไรเงี้ยผมก็ร้องยาวทั้งเพลง อายถึงทุกวันนี้พี่
เหรอ
คลิปนั้นก็ยัง
เคยคิดตอนนั้นคือ
หรอถ้าเรา search คลิปนั้นจะชื่อคลิปว่าอะไร
น่าจะมีในในใน TikTok นะผมร้องเพลงโพสต์สุดท้าย
โพสต์สุดท้าย
ใช่ครับ
อืมเดี๋ยวไป
ฟังเพลงว่าพอมาเยอะแล้วอ่ะอยากฟัง
โอ้ยอยากอยากเลยอายเขา
แล้วคุณปรับยังไงให้มันไม่เพี้ยน
ก็หลังจากงานนั้นผมทักหาผมโทรหาในห้างเลย ผมขอลาออกจากค่ายได้ไหมครับละอายใจมากที่ผมมาทำให้ให้ค่ายเหมือนเหมือนเสียคะแนนแล้วตกต่ำเพราะว่า มีแต่คนดังๆทั้งนั้น เขาทำให้ค่ายขึ้นขึ้นอะไรเงี้ยผมผมขอลาออกครับพี่ อยากเป็นนักร้องแต่แต่ผมละอายใจจริงๆในห้างก็แนะนำมาเลยว่าเออ ถ้าเพี้ยนถ้าผิดก็แค่ก็แค่ไปฝึกใหม่ไปหัดใหม่ทำให้ตัวเอง ทำให้ตัวเองมั่นใจมากขึ้นอะไรเงี้ยตั้งแต่วันนั้นมาก็ก็เริ่มที่จะโอเค ได้กำลังใจจากในห้างก็ไป ไปฟังเพลงเยอะขึ้นไปฝึกเยอะขึ้นอะไรเงี้ย
ก็มาจนถึงวันนี้
ก็ถึงวันนี้ก็เพี้ยนเหมือนเดิมเพี้ยนเหมือนเดิม
แต่ว่าดังแล้วใครก็อยากฟัง
ครับจริงๆทุกวันนี้ก็มีเพี้ยนนะครับเป็นบางครั้งเพราะว่าหูเรามันฟังทุกวัน
แล้ว
วันหนึ่งอ่ะเราร้องเพลงน่าจะสามสิบเพลงได้ต่อโชว์อะไรเงี้ยมันก็ มันก็มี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 เพี้ยน
มีเพี้ยนบ้างแต่โอ้ยอยู่ในอยู่ในสาย
แต่ไม่เยอะไม่เยอะยี่สิบเก้าเพลง
มีเพลงหมดเท่าไหร่นะ
สามสิบสามสิบ
สามสิบ
แต่เพี้ยนไปแค่ยี่สิบเก้า
เพลงแรกไม่เพี้ยนเลย
อ่า
สองถึงสามสิบเพี้ยนหมด
ไปหมดเลย แฟนคลับ เปย์อะไรให้บ้าง
เออ
โหเยอะนะครับยุคแรกมีเปวัวด้วยนะ
วัวเหรอ
วัวพี่
แล้วเขาเรา
วัว
วัววัวที่เอาไปเลี้ยงอ่ะ
แล้วแล้วเขามาแขวนคอคุณยังไงอ่ะ
เราเอาไปทำไมอ่ะ
ครับไม่ไม่ไม่ วัวครับวัว
เออนั่นแหละเขาเอามาไงอ่ะ
แล้วเราจะเอาไปทำไมอ่ะคุณอยากได้วัวเหรอ
ไม่ไม่คือเขาเขาไม่ได้ซื้อมาให้คอนเสิร์ต
อ่า
เขาจะซื้อไปให้อยู่บ้าน วัวผมที่นับได้
อ๋อ
เอฟ ซี ซื้อให้แต่ก่อนสามสิบกว่าตัว
เขาถามเราก่อนไหมว่าเราต้องการวัวไหม
ก็ผมไปพูดไว้ในไลฟ์สด
เอาเหรอ
อนาคตผมอยากมีฟาร์มอยากอยากให้พ่อแม่เลี้ยงวัวนิดๆหน่อยๆตื่นมาเห็นดอกไม้เห็น
อ่า
ข้าวอะไรเงี้ยแล้วมีความสุข
อ่าคุณไลฟ์สด
ทุกวันนี้พ่อแม่ผมหน้าดำปึ๊ดเลย
หน้าดำ
เลี้ยงวัว
เนี่ย วัว
เลี้ยงวัวเยอะ
วัววัวนอนอยู่ในบ้านแม่มานอนอยู่ข้างนอกกลางแจ้ง
อ่า
ใช่เพราะว่าวัว
นั่นแหละ
เออวัวเออ
เริ่มเยอะ
ไม่ว่าจะเป็นวัวเป็นควาย
อืม
อืม
แพะหมูป่าอะไรเงี้ยเขาซื้อให้หมดเลยใช่
อืม
ตอนหลังเรามีการพูดไหมว่าพอแล้วนะสิ่งมีชีวิตเลย
อืม
มีฮะ
เออ
ก็พอแล้วเพราะว่า
อืม อืม
ก็อย่างที่พ่อแม่ผมหน้าดำปึ๊ดตอนนี้
อืม
เลี้ยงวัวกะให้พ่อแม่อยู่สบายตื่นเช้ามาจิบกาแฟ
ลำบากกว่าเดิมอีก
วาดฝันว่าอย่างสวยงามซื้อวัวมาเท่านั้นแหละพ่อพ่อผมเกี่ยวหญ้าอย่างเงี้ย
เดี๋ยววัวไม่มีอะไรกิน อืม
หน้าดำเลยหน้าดำกับแม่สองคนเลย
ครับใช่
มีอะไรที่ตกใจอีกไหมที่ที่เขาให้เรามา
จริงๆเกือบทุกอย่าง
รถมีไหมรถมีไหม
รถไม่มีครับ
อืม
เงินนะเนาะ
เงินส่วนมากเงินใช่ครับเงินก็จะเป็นวันเกิด
เงิน อืม
เป็นพวงมาลัยเหมือนลิเกไหม
เป็นทั้งพวงมาลัยเป็นทั้ง backdrop
เขาเป็นตั้งอย่างนี้เลย
backdrop แล้วก็เงินเย็บเย็บแล้วก็ทำเงินเป็นรูปปราสาทอะไรเงี้ยเป็นเมืองเงินอะไรเงี้ย
ต่อ
นับไหมว่า
มีมีมีมาเหมือน
เออ
วันเกิดสูงสุดที่เราเคยได้เงินสด
สูงสุดก็ก็เจ็ดหลักอยู่ครับ
เป็นล้านขอให้เป็นล้าน
เจ็ดหลักใช่ใช่
มีไหมเราได้เคยได้ทิปได้อะไร
มีเอาเพื่อแบบแฟนคลับให้ช่อเงินก็มี
อืม
ใช่
พันห้าพันเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยวันเกิด
พันห้าพันเจ็ด
ใช่